ภูมิปัญญาคนโบราณพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ครับ มันบ่มีตู้เย็นนะครับ สมัยก่อนนะครับผม นี่ครับ มาแต่ลาวครับ หนังครับ หนังควายครับ เอาไปตากแห้งนะครับ ใส่ลำนะครับ นี่ครับผม แข็งปักๆ เลยครับผม วิธีกินก็เอาไปแกงนะครับ เอาไปแช่น้ำ หรือจะเอาไปเผาไฟ แล้วก็ค้อนทุบนะครับ ทุบทุบทุบอย่างนี้นะครับผม พ่อแม่พี่น้อง หนังมาแต่ลาวนะครับ เอาไปเฮ็ดได้หลายอย่างอยู่ครับ สิเอาไปผัดก็ได้ครับ ต้มก็ได้ครับ ทอดก็ได้ครับ จี่ไฟก็ได้ครับ เฮ็ดได้หลายแนวนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดเคยกินคอมเมนต์มาเด้อครับ <laughs> หนังครับ หนัง จี่หนังครับ อย่าไปจี่หอยนะครับ โอเคครับ